จ้ะโอเค เรามาเริ่มต่อในคลิปที่สองเลยนะคะ คลิปที่สองก็เหมือนเดิม เป็นส่วนของ Microsoft Word ต่อภาคต่อ เนาะ ก็เดี๋ยวจะมาต่อในเรื่องของ หน้าจอ ส่วนของแท็บเครื่องมือ คำสั่งต่างๆคือก็คือแท็บ Ribbon อ่า โดยที่เดี๋ยวการเช็คชื่อก็จะเหมือนเดิม เนาะ เราก็จะเช็คชื่อตามคำสั่งที่ครูให้ไป เนาะ อ่า มาต่อกันเลยในส่วนของแท็บเครื่องมือ Ribbon อ่ะ มาดูแท็บแรกดูจากโปรแกรมจริงเลย เขาเรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้ แท็บแรก ภาษาอังกฤษเรียกว่าแท็บ Home หรือว่าภาษาไทยจะเรียกว่าแท็บหน้าแรก อ่า อ่า ดูตามสไลด์ก่อน เป็นแท็บที่ใช้ในการแก้ไขปรับแต่งข้อมูลแบบอักษรจัดระเบียบข้อความ อ่า ตรงนี้เราลองไปอ่านดูเนาะ อ่ะ ครูจะพูดถึงแท็บ Home ก่อน แท็บ Home เนี่ย ให้เรานึกถึงว่า ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องมือที่เราค่อนข้างใช้งานบ่อยมากๆ เขาก็เลยลากมา หรือว่าออกแบบมาให้มันอยู่ตรงแถบ Home เพราะว่าเราใช้บ่อยมาก สังเกตเครื่องมือ ครูปิดตรงนี้ก่อน เช่นครูมีข้อความอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมาย อ่า เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวครูเปิดข่าวขึ้นมาดีกว่า อย่างที่สอนเพื่อนเราไปวันนั้นอ่ะ เปิดข่าวลองดูสักข่าวหนึ่ง ให้ดู ข่าวไทยรัฐ อ่ะ ข่าว โอเค อันนี้ปิด ปิดด่านแม่สอดที่หนึ่ง ใช้เครื่องเทอร์โมสแกน สกัด โควิด สิบเก้า อ่า นี่ก็จะเป็นเว็บข่าวของเรา เช่นครู Copy มา ครู Copy ครูบอกว่าครูอยากจะได้ส่วนของ หัวข้อข่าวเขาก่อน อ่า ได้ส่วนของหัวข้อข่าว กด Ctrl Z อ่ะ กด Ctrl C เนาะ Ctrl C ครั้งก่อนครูได้สอนคีย์ลัด สำหรับคนที่ได้เรียนโปรแกรมนี้แล้วครูได้สอนคีย์ลัดไป Ctrl C Ctrl C อ่า คือการคัดลอก ปกติเราจะกดคลิกขวาใช่ไหม กด Copy อ่า แต่ว่าเวลาเราทำงานเนี่ย เราต้องการความรวดเร็วกด Ctrl Ctrl อยู่ไหนก็ Ctrl อยู่ที่ปุ่มคีย์บอร์ด หรือว่ามันจะย่อด้วยคำว่า ซี ที อาร์ แอล อ่ะ กด Ctrl ปั๊บค้างไว้ แล้วก็กดปุ่มตัว C อ่ะ แล้วก็มาวางได้เลย อ่า คุณจะมาวางนี้ อ่า ปิดแล้ว อ่ะ แม่สอดที่หนึ่งเนาะ โอเค Ctrl C อ่า ตัวแรกก่อน ทีนี้ทำงานยังไงต่อ อ่า มาดูไอ้แถบ ribbon นี่แหละ ribbon ตัวแรก มาดูตัวที่เราใช้ค่อนข้างใช้ประจำเนาะ ตัวนี้ผมคิดว่าเราน่าจะรู้อยู่แล้ว เป็นการเปลี่ยนลักษณะของฟอนต์ตัวอักษร เช่นคำว่าปิดแล้วครูไม่อยากใช้ฟอนต์นี้แล้วครูอยากจะใช้เป็นฟอนต์ไทยสารบัญ ครูก็เปลี่ยน อ่า สังเกตว่าฟอนต์เห็นไหม แตกต่างกันแล้วสองตัวนี้ อ่า อ่า นี่ก็คือการเปลี่ยนฟอนต์ ตรงนี้ก็จะเป็นขนาดของฟอนต์เนาะ สามารถที่จะพิมพ์ก็ได้ หรือเลือกจากที่โปรแกรมเขามีไว้ให้แล้วได้เลย เราสามารถดูได้ไหม สิบหก ขนาดไหน เราไม่จำเป็นต้องต้องคลิกไปก่อนเนาะ เราเอาเมาส์เนี่ย เอาเมาส์ไปเลื่อนผ่านเฉยๆ ก็ได้ว่าขนาดนี้มันจะเป็นลักษณะยังไง ใหญ่เท่าไหร่ ใหญ่พอหรือยังเนาะ เราก็พอใจเมื่อไหร่ก็ค่อยคลิก อ่า ครูคลิก ยี่สิบสี่ ตรงนี้เมื่อกี้ครูพูดเกริ่นนำมาแล้วบ้าง ก็คือปุ่ม A แล้วก็มีลักษณะแบบตัวสามเหลี่ยมขึ้นด้านบน ชี้ขึ้นด้านบน แล้วก็ชี้ตรงด้านล่าง ดูยังไง ถ้าเราเมาส์เมาส์ไปชิกไปคลิกดู ไปไปชี้เฉยๆ อ่ะ มันจะขึ้นว่าคำว่า increase font size increase font size ก็คือการเพิ่มขนาด ส่วนข้างล่างเป็น ไอ้ด้านข้างมันจะเป็น decrease ก็คือการลดขนาด อ่ะ ครูกดไปพักนึง อ่ะ สังเกตคำว่าปิดแล้วเห็นไหม ใหญ่ขึ้น ครูกดลง อีกตัวหนึ่ง อ่า มันก็เล็กลง เนาะ ส่วนตรงนี้ อ่า เราส่วนใหญ่เราจะใช้ในลักษณะแบบตัว A ตัว A ใหญ่ สังเกตสมมุติครูมีคำว่า Monday อ่า Monday ครูพิมพ์ไว้อย่างนี้ ครูบอกว่าอยากจะได้เป็นตัวเล็กหมดเลย ภาษาอังกฤษ ครูคุมไว้ก่อน เอาเมาส์คุมไว้ ลากลงมา สังเกตมันจะมีขีดเส้นใต้อยู่ทุกอันเลยเห็นไหม ว่าแต่ละอันเป็นยังไง เช่น สมมุติครูเลือกอันแรก อ่ะ ถ้าครูเลือกอันแรกไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อันแรกก็หมายถึงว่า เห็นไหมมีขีด มีขีดตรงนี้ แล้วก็เป็นตัว S ที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวนี้เป็น lower case lower case สังเกตตรงนี้เป็นตัว L ตัว L แล้วก็มีขีดด้านล่าง สังเกตว่ามันเป็นตัวพิมพ์เล็กใช่ไหมครูคลิกไปปั๊บ อ่า มันเปลี่ยน Monday ของครูตัวพิมพ์ใหญ่เมื่อกี้เป็นตัวพิมพ์เล็กแล้ว เนาะ ลักษณะการทำงานก็ประมาณนี้ ถ้าเป็น upper case เห็นไหม สังเกตตัว U แล้วก็ข้างหลังในมันเนี่ย ตัวใหญ่หมดเลย อ่า เนาะ ตรงนี้เราก็ไปประยุกต์ใช้ได้ สำหรับบางคนขี้เกียจ ปกติเราจะต้องกดปุ่มชิปใช่ไหมเพื่อให้มันเป็นตัวใหญ่ สำหรับบางคนอ่ะไม่อยากเปลี่ยนแล้วพิมพ์มาแบบหลายคำแล้วเราก็ลืมเปลี่ยน เราก็สามารถใช้เครื่องมือตัวนี้ได้เลย อ่า มันจะชื่อเครื่องมือคำสั่งว่า change case เนาะ อ่า ตรงนี้คืออะไร clear all format เช่น ครูใช้ อ่า ตรงนี้ดีกว่า ไทยสารบัญครูกดปั๊บ อ่า มันจะเคลียร์เป็น โดยปกติเนี่ยเวลาเปิดโปรแกรมเนี่ย มันจะเป็นฟอนต์ตัวนี้ Cordia New เนาะ เป็นฟอนต์ตัวนี้ อ่า ตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นการลบ ไม่ว่าเราจะปรับตัวอักษรขนาดเท่าไหร่ ปรับเป็นฟอนต์อะไร มันจะเคลียร์หมดเลย สมมุติถ้าครูแบบปรับเป็นสีแดง ครูเคลียร์นี้ อ่ะ สังเกตเห็นไหมมันเป็นสีดำ ก็เหมือนกับตรงนี้เป็นการไม่ว่าเราจะทำอะไรกับตัวอักษร ให้มันกลับมาเป็นค่าเริ่มต้น ค่าเริ่มต้นของ Microsoft Word นั่นเองเนาะ เวลาเปิดมา ตรงนี้ต่อไปก็คือการทำตัวหนา ตัวเอียง ขีดเส้น ขีดเส้นเนี่ยก็จะมีขีดเส้นหลายแบบ เราเอาเมาส์คลิกลงมาข้างล่าง ก็จะมีรูปแบบ ถ้าเป็นเส้นปะ เป็นเส้นขีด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 นี่เราสามารถเลือกได้ หรือว่าขีดเส้นใต้สองเส้นได้หมดเลยเนาะ อ่า แล้วก็เปลี่ยนสีได้หมด มอง underline มีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะสามารถปรับอะไรได้หลากหลายมากมายเนาะ เราลองไปเล่นดู ตรงนี้คืออะไร ถ้าเราเคยเห็นมันอาจจะมีเคยมีงานเอกสารที่เป็นราชการเนี่ย อาจจะเป็นการขีดค่าบอกว่าตรงนี้ไม่เอาแล้ว แต่ว่าเขาต้องการที่จะ เขาไม่ต้องการที่จะลบข้อความส่วนนั้น แต่เขาอยากให้เห็นว่าอ่ะสิ่งที่เขาขีดค่าไปเนี่ยคืออะไร อ่ะเห็นไหม สังเกตมันจะเป็นลักษณะเป็น เป็นเส้นตรงเนี่ยขีดค่าไปบนบนข้อความนั้นๆเนาะ มีอะไรอีก อ่า ตรงนี้คืออะไร ตัวห้อย สังเกต เห็นไหม มันจะห้อยอยู่ตรงคำว่าด่วน ไม่เอาละ ตัวข้างบน ข้างบน เอาง่ายๆ มันเหมือนเป็นตัวยกกำลังอะถ้าพูดในคณิตศาสตร์เนาะ อันนี้ให้มันไปอยู่ข้างบนคำว่าด่วน อันนี้อ่ะอยู่ข้างล่างเห็นไหม มันจะเยื้องอยู่หน่อยนึงเนาะ ก็เราไปประยุกต์ใช้เครื่องมือต่างๆได้ ตรงนี้ก็เป็นลักษณะแบบตัวอักษรแบบพิเศษ สมมติครูมีตัวนี้ ครูสามารถปรับเลยได้ไหม สังเกตไหมมันมีการเพิ่มเงา เอาไหม เอาสี เลือกเห็นไหม สามารถปรับแต่งได้เลยอัตโนมัติ ทำให้มันสวยงามขึ้น ได้เลย ปรับสี ขีดเส้นใต้ เพิ่มเงา shadow แปลว่าเงา อ่ะ เพิ่มอะไรเนี่ยตรงนี้ เพิ่มเหมือนเป็นเงาข้างล่างให้มันมากขึ้นเห็นไหม อืม โอเค อันนี้เงาด้านหลัง อันนี้เหมือนเงาสะท้อนเนาะ สะท้อนลงข้างล่าง อันนี้การ การทำให้มัน ไงอะ เหมือน มันเหมือนไฮไลท์อะไรขึ้นมาเนี่ย อืม ลองดูเนาะ ว่าใช้เวลาตกแต่ง เวลาเราตกแต่งเนี่ยครูสั่งให้ทำแผ่นพับใช่ไหม อ่า เราได้เทคนิคเพิ่มแล้ว เราก็เอาไปใช้ตกแต่งแผ่นพับให้มันสวยงามได้ อืม ก็เปลี่ยนสีตัวอักษรก็ได้ปกติเนาะ อ่า มาจบ เราจบเครื่องมือในส่วนตรงนี้แล้ว เราใช้ค่อนข้างบ่อยมากๆ ตรงนี้ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้เป็นพวกสัญลักษณ์ต่างๆ ในวันจันทร์ มันจะกำหนดรูปแบบมาให้เราเลย เราไป เรา อ่ะ เอาง่ายๆ ครู ตอนนี้เคอร์เซอร์เมาส์ครูกระพริบอยู่ตรงนี้ ตรงวัน วันจันทร์ เวลาครูเพิ่มอะไรปั๊บ มันก็จะเพิ่มข้างหน้าวันจันทร์ ครูอยากได้ตัวไหนครูก็เลือก อ่า อ่า เสร็จ ต่อไปครูอยากได้คำว่าอะไรเนี่ย สวัสดี ครูกด enter มาปั๊บ อ่า มันจะทำการ copy ข้างบนมาเลย สวัสดี อ่า เราก็จะได้เป็นรูปลูกศรอย่างนี้เนาะ ง่ายๆเลย ถ้าเราต้องการตรงนี้ล่ะ ได้ไหมอ่ะ อ่า เราเอาเมาส์ไปชี้ตรงไหน มันจะไปขึ้นอยู่ข้างหน้า ข้างหน้าของประโยคนั้นๆเสมอ เนาะ โอเค ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ต่างๆ สามารถปรับเปลี่ยนได้ change level ก็ได้ อ่า เห็นไหม เปลี่ยน มันก็จะเปลี่ยนไป ต่อไปตรงนี้เลขหนึ่งสองสามขีดนี่คืออะไร อ่ะ ครูลบก่อน เช่นครูมีข้อความอยู่ สองอันเนี่ย ครูอยากจะให้อันนี้เป็น เป็น เป็นข้อที่หนึ่ง อันนี้เป็นข้อที่สอง ครูทำการคลุมดำมันก่อนได้ไหม ลองดู ครูอยากจะเลือกให้มันเป็นแบบหนึ่งสองสาม เห็นไหม มันจะใส่เลขข้อให้เราเลยอัตโนมัติ หรือเวลาครูทำข้อสอบ ครูก็ค่อนข้างที่ใช้บ่อยก็คือกขค เห็นไหม เราไม่ต้องมานั่งพิมพ์กอไก่จุด แล้วก็ต้องเว้นวรรคอะไรอีก เราสามารถใช้รูปแบบตรงนี้ที่เขากำหนดไว้ได้เลยนะ A B C ต่างๆ บางคน อ่า บางคนทำแล้วอาจจะเกิดเหตุการณ์ขึ้น เราไม่อยากให้เริ่มต้นจากข้อหนึ่ง เราอยากให้เริ่มต้นจากข้อห้าเลยได้ไหมอ่ะ เรามาลองมาเซตดู สังเกตด้านล่างมันจะมีคำว่า set numbering value อ่า ลองไปคลิกดู ตรงนี้เห็นไหม start value เนี่ยเราก็ตั้ง เราต้องการห้าปั๊บ อ่ะ เห็นไหม ตอนนี้เลขของเราเริ่มต้นที่ห้าแล้ว อ่า ตรงนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นหัวข้อย่อยต่างๆ เวลาเราพิมพ์สมมุติข้อหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง ต่างๆ เป็นยังไงเนาะ อ่า เห็นไหม เราสามารถที่จะกำหนดได้เลย อ่า มันจะบอก current list ใช่ไหม เช่นครูบอกว่าให้มันเป็นแบบนี้ ครูกดแท็บไปทีนึง อ่า สังเกต เมื่อกี้มันเป็นสองอยู่ใช่ไหม เวลาเราสมมุติครูอยู่หลังข้อที่หนึ่ง สังเกต cursor เมาส์อยู่ตรงนี้นะ กด enter มาปั๊บ อ่า มันจะทำการ เอ่อ copy ไอตัว format format ก็คือรูปแบบ รูปแบบด้านบนมา รูปแบบด้านบนมันเป็นหนึ่งใช่ไหม มันก็จะแทรกด้วยสอง แต่ครูบอกว่าตรงนี้ครูต้องการให้มันเป็นหัวข้อย่อย หนึ่งจุดหนึ่ง ครูก็ไปเลือกอันนี้ก่อน เลือกรูปแบบเป็นแบบนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม อะไรก็แล้วแต่ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ตรงนี้ก่อน แล้วครูทำการกดแท็บหนึ่งครั้งที่คีย์บอร์ด ปั๊บ อ่า เราก็จะได้เลขที่เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง แล้ว ครูต้องการให้มันเป็น หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ล่ะ กดแท็บอีกทีนึง กดแท็บอีกทีนึง เรื่อยๆ มันก็สามารถที่จะเพิ่มเลขขึ้นมาเนาะ ตรงนี้เราเอาไปประยุกต์ใช้กับงานเอกสาร เวลาที่เราอาจจะทำโครงการ ตรงนี้ต้องได้ใช้แน่นอน หรือว่าเราจบไปไปทำงานในสำนักงานได้ใช้แน่นอนเนาะ เครื่องมือพวกนี้ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นการปรับชิดซ้ายตรงกลางชิดขวา แล้วก็อันนี้คืออะไร การค่อนข้างที่จะ เอ่อ ให้ ให้ขวากับซ้ายเสมอกันอะไรประมาณนี้เนาะ สมมุติอ่ะ พอมาตรงนี้ ตัวนี้คืออะไร เราจะพบบ่อยเลย สมมุติครูมี อ่ะ เราสังเกตจากตรงนี้ก่อน จากหน้าข่าวที่ครูเปิด สังเกตว่าคำว่าหรือ คำว่าให้อะไรเงี้ย มันยังไม่เสมอกันใช่ไหม มันไม่สวยงาม ครูทำการ copy ตรงนี้มา Ctrl C อ่ะ ครูทำการ copy มา เห็นไหม มันจัดหน้าไม่สวยงามอ่ะ คำว่าด่วน คำว่าเมยเนี่ย ครูอยากให้มันแบบกระจายให้มันเหมือนเวลาเราไปเจองานเอกสารราชการพวกนี้ มันจะจัดข้างหลังเท่ากันหมดเลย เราทำยังไง ครูต้องคลิกดำ คลุมดำก่อน คลุมดำปั๊บกดเครื่องมือตรงนี้ อ่า สังเกตความแตกต่างเอาให้ดูใหม่ ดูไม่ทัน เริ่มแรกเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ครูกดไปปั๊บ อ่า คลิกปั๊บ เห็นไหม มันจะทำการกระจายข้อความให้มันอยู่ชิดขวากับชิดซ้าย กระจายให้มันเท่ากัน มันจะดูเรียบร้อยเวลาเราทำเอกสารราชการ หรือว่าทำในงานห้าบทเวลาทำโครงการเนี่ย เราก็จำเป็นต้องใช้เครื่องมือนี้เนาะ ใช้ค่อนข้างบ่อย ตรงนี้มีอะไรอีก ตรงนี้ line and paragraph spacing อ่ะ เป็นการใช้ระยะห่าง อ่ะ แปลเป็นภาษาไทยก็คือระยะห่างระหว่างบรรทัด เช่น ตอนนี้ครูมี เอ่อ ข้อความอยู่ ครูบอกว่าอยากให้ห่างสัก สองจุดห้า สังเกตเห็นไหม มันก็จะห่าง สองจุดห้า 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 ร้อย เนาะ ห่างหนึ่ง หรืออะไรก็แล้วแต่ สังเกตคำว่า remove space paragraph เดี๋ยวตอนนี้เราอาจจะยังไม่เห็นอะไรมากมาย แต่ครูไป copy มา อ่ะ ครู copy อันนี้มา มีอยู่สาม มีทั้งหมดสาม สาม paragraph ใช่ไหมก็คือสามย่อหน้าพูดภาษาไทย สังเกต ว่า ถ้าสมมุติครูอยากให้ ข้อความเนี่ยมันมีอยู่สาม paragraph ใช่ไหมเราสังเกตระยะห่างเนี่ยอยู่ๆเฮ้ยทำไมมันมีมันมีช่องว่างมันไม่เท่ากัน ถ้าครูอยากจะต้องการให้ ให้ไอตัวผู้สื่อข่าวเนี่ยไปอยู่ ระยะห่างระหว่างบรรทัดเท่าๆกับตัวข้างบนเนี่ยครูทำยังไงครูเอาเมาส์ไปคลิกหลังคำว่าโควิด สิบเก้า คลิกลงมาปั๊บสังเกตมันจะมีคำว่า remove space after paragraph after แปลว่าหลังใช่ไหมแสดงว่า ให้ลบ space แปลว่าพื้นที่ลบพื้นที่หลัง paragraph ก็คือตรงนี้ อ่าก็คือตรงนี้ตรงนี้อ่าดูเมาส์นะ ลบพื้นที่หลัง paragraph ดู เนี่ยตรงนี้อันนี้คือพื้นที่หลังมัน ก็คือให้ลบพื้นที่ตรงนี้ หมายความว่าตรงนี้ก็จะถูกไป ถูกชิดไปให้เหมือนกับระยะห่างเท่ากันกับสองบรรทัดแรกเนาะ เอามา เนาะ อ่ะครูกดปั๊บ remove space after paragraph ส่วนข้างบนถ้ามันมีอีก อันนี้ก็คือก่อน paragraph เช่นข้างหน้ามันอาจจะมีอยู่ มีช่องว่างอยู่ทำยังไง เป็นยังไง อาจจะมีช่องว่างอยู่ สังเกตลองลองไปใช้แล้วก็ดูสังเกตดูว่าคำว่า before กับ after เนี่ยมันคืออะไรเนาะ อ่าสังเกตเห็นไหมครูทำการ เอ่อลบ ขึ้นไปข้างบน โอเคมันระยะห่างมันเท่าแล้วก็จริงแต่พอเรากด enter มาปั๊บอ่ะมันก็ยังเว้นเหมือนเดิมเนาะ หรือ เราง่ายๆเราไม่อยากทำอะไรคลิก กด clear all format อ่าเราจะพบว่าบางครั้งเนี่ยเรา มีข้อความอะไรไม่รู้มากมายเลย มีสีมีอะไรด้วยเราต้องการจะลบหมดเมื่อกี้ครูสอนไปแล้วว่าใช้ clear all format ได้แล้วก็ค่อยมาเซตค่าใหม่ให้มันโอเคตรงนี้ก็ปรับระยะห่างบรรทัด อ่าตรงนี้เมื่อกี้ครูลืมสอนไปเหมือนครูข้ามไปเนาะลืมไปตรงนี้ตัว เอ บี นี่คืออะไร เอาไว้ใช้ในการเน้นข้อความเนาะอ่าเช่นอันนี้คุณต้องการเน้นคำว่ากว่าหนึ่งร้อยคน กดปั๊บสามารถเปลี่ยนสีได้ว่าอ่ะ อ่ะตอนนี้ครูอยากให้เรา ทำอะไรต่อ จบ ตรงนี้ก็เอาใหม่ตรงนี้มันจะมีส่วนของ format รูปแบบที่เขาจัดเอาไว้แล้วเนาะเราก็ลองเลือกลองใช้ดูแบบ header เป็นอะไร subtitle ไปลองใช้ดูว่าเป็นยังไง เนาะ จบในส่วนของ ribbon ที่เป็น Home ที่เราใช้บ่อยๆ เนาะ ก็ตอนนี้ครูอยากให้เราทำการเช็คชื่ออีกรอบหนึ่ง ในการถ่ายเซลฟี่เหมือนเดิม แล้วก็ให้เห็นเวลาปัจจุบันที่เรากำลังเรียนคลิปวิดีโอตัวนี้อยู่เนาะ โอเค ต่อไป แท็บ Ribbon ตัวต่อไป แท็บ Insert แท็บ Insert Insert หรือภาษาไทยก็คือแทรก ตรงนี้เนี่ยเราจะเอาไว้เพิ่ม หรือว่าเอาไว้แทรก อาจจะเป็นรูปหรือเป็นอะไร อ่ะ ดูตัวแรก ดูที่เราใช้บ่อยๆ เอ่อ blank blank page ก็ blank แปลว่าว่างเปล่า ก็คือ blank page ก็คือเพิ่มหน้าว่างนั่นเอง สังเกตเมื่อกี้ครูมีหน้าเดียว ครูกดปั๊บ เพิ่มมาอีกหน้าหนึ่งแล้ว เป็นสองหน้าเห็นไหม เป็นสามหน้าแล้วครูกดอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้ โอเค เป็นการเพิ่มหน้าว่างนั่นเอง ภายในเอกสารตัวนี้เท่านั้นเนาะ ไม่ใช่เป็นการสร้างไฟล์ใหม่ เป็นการสร้างหน้าเอกสาร เป็นการสร้างหน้างานเพิ่ม จากเดิมสามเอาใหม่อะ จากเดิมมีสามครูกดไป blank ปั๊บ อ่า มีสี่แล้วเห็นไหม เป็นการเพิ่มหน้าภายในไฟล์ตัวนี้เท่านั้น Page blank หมายความว่ายังไง เช่นครูสามารถกดตรงนี้ปั๊บ สังเกตมันจะตัดคำนี้ เอาดูใหม่ดูใหม่ดีกว่า เช่นครูเลือกคำว่าแห่งที่สองครูอยากให้คำว่าแห่งที่แห่งที่สองเนี่ยขึ้นหน้าใหม่ไปเลย เบรกก็คือเป็นการหยุดใช่ไหม ก็คือเป็นการหยุดหน้าก็คือหลังจากตรงนี้ ถ้าหลังจากคำว่าเมียนมาเนี่ย หรือหลังจากไอตัวเว้นวรรคตัวนี้เนี่ย จะเป็นการขึ้นหน้าใหม่หมดเลยครูกดเบรกปั๊บ อ่า สังเกตว่ามันจะตัดมาหน้าใหม่เลย อ่า เวลาครูพิมพ์ข้อความหรืออะไรปั๊บ อ่ะ พิมพ์ข้อความเมื่อกี้เราสังเกตเห็นไหม เอาใหม่ เอาใหม่ สังเกตว่ามันจะขึ้นมาหน้านี้เลย เพราะว่าครูสั่งเบรกเอาไว้ บางครั้งมันอาจจะหลุดใช่ไหมเราสั่งเบรกอีกรอบหนึ่งมันจะขึ้นหน้าใหม่เลย อ่า ที่ข้อความอยู่เดิมมันก็จะถูก เอาง่ายๆเบรกเนี่ยเหมือนกับการที่เขาบอกว่าพอแค่นี้นะ หยุดแค่นี้แล้วตัวอักษร แล้วก็ให้มันเนี่ยไปขึ้นหน้าใหม่ อ่า นั่นเอง หยุดพอแค่นี้ แล้วก็ไปขึ้นหน้าใหม่ อ่า เป็นการเบรกตัวหน้าเอกสาร อ่า หน้างานของเรา ต่อไปมาดูตัว Table ครั้งก่อนครูไม่ได้สอน Table ไป อ่ะ ก็จะรวบไปเลย แต่ขอดูเวลาก่อน ยี่สิบ นาที ยี่สิบ นาที ยังไงดี อ่ะครูขอให้ table อยู่ในอยู่ในคลิปตัวต่อไปแล้วกันเนาะอ่ะครูขอจบคลิป ส่วนของที่ส่วนของ part ที่สองเอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรามาเริ่มใน part ที่สามของโปรแกรม Microsoft Word ต่อไปเลย